สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม DOT.TOUCH ในเกม Pokemon Let's Go Eevee โอเค เราจะเล่นกันต่อจาก part ที่แล้ว เราได้เข็มกลัดของยิมแรกมาแล้วนะ ยิมหิน ยิมของทาเคชิ ก่อนจะออกเดินทาง จะขอซื้อของก่อนนะ มีอะไรขายบ้างเนี่ย อืม เอา potion ไปก่อนเลยนะ เอาให้มันครบสิบเลย โอเค ยาแก้พิษ เอาไปอีกขวดละกัน ยาแก้ชาอีกขวดนะ เฮ้ย เอาไปอีกขวดละกัน สองขวดไปเลย แก้หลับอีกสองขวด อืม โอเคละ ไป พร้อม พร้อมที่จะออกเดินทาง เพื่อเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ถนนหมายเลขสามนะ อะไร What's the match Battle Start นะ Hydro Pump Hydro Pump มึนไปนะ โอเค ตีไม่ออกนะ โดน damage ไป ท่านี้น่าจะเป็น Q Attack นะ เป็นการเลดิโกไปนะ มา Eevee Tackle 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 ไม่ได้ Q Attack Q Attack Q Attack โอเค สลับโปเกมอนดีกว่า เอา Kubfu มาไว้ตัวแรกนะ เลเวลขึ้นยากเหมือนกันนะ Kubfu มาทางนี้ดีกว่า มี item ปะ มีนะ นิโดบอล นิโดบอลเหรอ เป็นโปเกมอนสีเขียว โอเค Battle Start ไอพัน ไอพัน โอเคลงไป ไม่เปลี่ยนนะ ไอพัน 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 ไอพันรัวๆเลย โอเค อ้าววิวัฒนาการแล้วนะ ชอปเบิลเรา It Evolution กลายเป็น กลายเป็น โอเค กลายเป็นตัวนี้นะ ตัวอะไรอะ ดาซีดเหรอ <laughs> ผมจะเรียกว่าดาซีดแล้วกันนะ Battle Start ไอพัน มันอ่านยากอะไม่รู้อ่านว่าอะไร เรียกดาซีดแล้วกัน เอ้ย ล่วงไปแล้ว มาดาซีด นี่ แล้วไป Bubble เลยนะ Bubble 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 โอเค มา Eevee Tackle Quick Attack Quick Attack Quick Attack โอเค ล่วงไป เดี๋ยวขอกลับไปฮิวแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวแล้วโปเกมอน เอ้า Battle Start โดนท้าสู้อีก Tackle Tackle โอเค ไม่เปลี่ยน Tackle Tackle ล่วงไปนะ ไม่เปลี่ยน Tackle Tackle Quick Attack Quick Attack โอเค ยังจะมาท้าสู้อีกนะ แต่ก็ถือว่าเก็บเวลไปในตัว <laughs> Thank you ไปเราไปวิ่งทางกันต่อ นี่ เดินแบบ speed เลย ไม่ต้องวิ่งทางละ เดินทาง <laughs> Battle Start ไอพัน ติดแข่งไว้นะ เราติดพิษ เปลี่ยนโปเกมอนก่อน มา Eevee Tackle โอเค ล่วงไป ติดพิษอีกแล้ว มา ดาซิด Hydro Pump มันเป็นโปเกมอน gen ใหม่นะ ผมเลยไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวเรา เดี๋ยวอดีโดสก่อน ให้ Kubfu อดีโดสให้ Eevee โอเค มีไอเทมปะอ้าว มีไอเทมด้วยนะ ชื่อนี้น่าจะเป็นไอเทม Light Ball นะ คุ้นๆ ผมว่าใช่แหละ โอเค ถึงละโปเกมอนเซ็นเตอร์ Thank you คุณจอย โอเค ถนนหมายเลขสี่ ลุยกันต่อ เฮ้ คุณลุง เอ้า ให้ Eevee แล้วกัน คืออะไร อ๋อ nickname นะ เปลี่ยนชื่อ ไม่เปลี่ยนนะ แต่เราก็ไม่ได้ตั้งชื่อไว้อยู่แล้วนะ โอเค ในถ้ำ อืม ไอเทมฮะ น่าจะเป็นไอเทมแก้ชา ที เอ็ม ศูนย์เก้า Battle Start ไอพัน โอ้ มันแรงจังวะ มันตีเราแรงมาก โดนติดมือไปก่อนเลย Hydro Pump โอเคล่วง ไม่เปลี่ยนนะ Hydro Pump Hydro Pump ตีไม่ออกสองรอบแล้วนะ โอ้ยล่วงเลยเหรอ มา Eevee Tackle Tackle โอเค เฮ้ย ทำไมมันเก่งจังวะ เทรนเนอร์ข้างทางเนี่ย กลับไปอยู่ก่อนนะ คุณจอย thank you อีกรอบ เดี๋ยวเราไปข้างหลังมันนะ โอเค เอาลงมาตรงนี้ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน Battle Start เจอกับทีมล็อกเก็ตนะ ไอพัน ติดแข่งไว้นะ ไอพัน ไอพัน โอเค ไอพัน ไอพัน มันได้เวลทางปาร์ตี้นะภาคนี้ เราไม่ต้องไปสนใจนะว่าจะเอาตัวไหนไว้ตัวแรก โอเคล่วงไปหมดเลย Elixir นะ Potion ไอเทมนี้น่าจะเป็น Rare Candy นะ ใช่ไหม Rare Candy นี่อะ Rare Candy จริงๆด้วย จำได้นะ จำได้จากภาค Let's Go Pikachu ไอเทมนี้น่าจะเป็น Escape Rope นะ ไอเทมเชือกไว้หนี เจอทางลงอีกแล้ว มา สู้กัน Battle Start เจอกับล็อกเก็ตนะ ไอพัน ไอพัน โอเคล่วงไป Go Eevee Tackle Tackle เรียบร้อย ไอเทมอะไรอันนี้ ที เอ็ม สี่สิบหก นะ เฮ้ย ฝางว่ะ เฮ้ย พารัสมันฝางแล้วอ่ะ เอ้า แหม กว่าจะเดินได้ กะฆ่าทิ้งแล้วเมื่อกี้ Battle Start ไอพัน เปลี่ยนโปเกมอนก่อนนะ Go Eevee Tackle โอ้แรงอ่ะ มาดาซิส Hydro Pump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  โอเค Hydro Pump Hydro Pump เรียบร้อยนะ เอายังเหลืออีกตัว Hydro Pump Hydro Pump โอเคเรียบร้อย โอเคลุยกันต่อ ไอเทมนะ เอ่อเป็น Moonstone นะ ก็เอาไปวิวัฒนาการร่างได้ Battle Start ไอคัน Kubfu เราล่วงไปแล้วนะ Hydro Pump โอเคล่วง ไม่เปลี่ยนนะ Hydro Pump เรียบร้อย ไม่เปลี่ยน เอ้ย กด No ก่อนนะ เมื่อกี้มันเรียนท่าใหม่ได้นี่ เกือบละ เกือบละ เป็นท่ากัดนะอันนี้ เปลี่ยนกับท่านี้ไปนะ อ่ะเรียนได้อีกท่าหนึ่งนะ Eevee Power หกสิบ ท่าอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนกับท่าแรกไป เรียนทีหนึ่งเรียนได้สองท่าเลยนะ Eevee อ้าวตัวนี้ก็เรียนได้ อ๋อ ท่านี้ไม่เอานะ Eevee เราเคยเรียนละ ไม่ได้เรื่อง Hydro Pump เรียบร้อย โอเค อ่า เจอแล้วคุณจอย เรียบร้อยนะ เขาจะรักษาโปเกมอนให้เรา นี่เป็นไง เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ตัวแรกนะ เพราะว่ามันเป็นประเภทน้ำ อยู่ในถ้ำน่าจะได้เปรียบ รีไว้ เป็นการ์ดชุบชีวิต turn ของฉัน อ้าว Battle Start Hydro Pump เรียบร้อยไป ถ้ามันแรงนะ Hydro Pump อ่ะ ผมยังงงเลยว่าทำไมตัวนี้เรียนได้เร็วจัง ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ยิมแรกเราไม่ผ่านมาได้หรอก Battle Start Hydro Pump ไม่เปลี่ยนนะ Hydro Pump Hydro Pump มันทำให้มึนด้วยนะ Hydro Pump อะ โอเคเรียบร้อย สบมสบายมาก Battle start เบโตเบเตอร์ Hydro Pump ติดมือด้วยนะ Bubble Beam โอเค Eevee เราเป็นเลเวลสิบแปดแล้วนะ Kubfu เราเป็นเลเวลสิบหก Kubfu เราเรียนท่าใหม่ได้นะ น่าจะเป็นท่าไฟพัน หมัดไฟ เปลี่ยนกับท่านี้ไปนะ มา Kubfu รับไปหมัดไฟ ใช่ด้วยนะ เป็นท่าหมัดไฟ ไฟพัน โอเค มาดาซิด Hydro Pump ล่วงไปเลยนะ Kubfu ไฟพัน ฟื้นฟูนะ ไอพัน ไม่ค่อยเข้าเลยนะเนี่ย ไฟพัน โอ้ย ฟื้นฟูอย่างเดียว ติด burn สมน้ำหน้า มา Eevee ติด burn นะ คิวแท็ก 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 โอเค เรียบร้อย เอ่อ อันนี้ เลือกได้หนึ่งอันนะ ซ้ายดี ขวาเลว เอาอันขวาแล้วกัน โอเค เป็นพอสซิลนะ มันจะเอาอีกอันหนึ่งนะ ที่เราไม่เอา อะติโดต ยาแก้พิษ ถนนหมายเลขสี่ ออกมาได้แล้วนะ จากถ้ำ วอตยืนทำไร ไม่มีนะ โปเกมอนตัวนี้ ที เอ็ม ศูนย์ห้า ต้นไม้ อีเล็กเซอร์ ต้นไม้ยังมีไอเทมแอบแฝงเลยนะเนี่ย นี่ล่ะ นี่ไม่มีเหรอ นี่ไม่มีนะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ ไม่มี โอเค มาถึงเมืองใหม่แล้ว คุณตา นึกว่าจะมีอะไร อ้าว ฝาง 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 คนแก่ผมก็ไม่เว้นนะ <laughs> คุณจอย thank you อืม จะสู้ยิมเลยดีไหม เดี๋ยวเราลองสู้ยิมนะ ผมจะดูว่าจะไหวหรือเปล่า Battle Start นะ รับไป ท่าอะไรก็ไม่รู้นะท่านี้ น่าจะเป็นท่าตบปะ <laughs> เดาทรงเดชอีกแล้ว มา Eevee พุ่งชน เคียวแท็ก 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 นี่ขนาดเป็นโปเกมอนของลูกกระจอกมันนะ ดูเลเวลดิ ยี่สิบสอง เลย ถือว่าสูงมากเลยนะ ไอพัน ท่านี้แล้วกัน ท่าอะไรอะท่าปลาหินเหรอ <laughs> มันยังไม่ร่วงอะ โอ้ย เราร่วงก่อน มา Eevee โอเค เรียบร้อย อืม ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะไหวนะ นี่ขนาดแค่ลูกกระจอก แค่ลูกกระจอกยังทำเราบาดเจ็บขนาดนี้ นับภาษาอะไรกับยิมลีดเดอร์ น่าจะยังสู้ไม่ไหวนะ ต้องเก็บเลเวลให้โปเกมอนก่อน อืม นั้นเดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อนนะ เอ้ย บ้านหลังนี้ มันจะมีไอเทมซ่อนอยู่ใช่ไหม ได้แล้วนะ เป็น Rare Candy นะครับ Rare Candy เป็นไอเทมอัพเวลนะ อืม มานี่ เจอกับคู่แข่งของเรานะ เจ้า Kevin Battle start เจอกับ Kevin มีโปเกมอนสี่ตัวนะ Hydro Pump Hydro Pump โอเค ลงไปหนึ่ง เป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ดาซีด เปลี่ยนโปเกมอนนะ ตัวต่อไปที่เราจะเจอคือปิกาจู เราจะใช้ Eevee Tackle Rapid Rapid โอ้ย ร่วงก่อนอีกอะโกดาซิด Hydro Pump โอเค ไม่เปลี่ยนนะ Hydro Pump โอ้ย ร่วงว่ะ โกครับปู ไฟพัน โอ้ โดนทีเดียวร่วงเลย สู้ไม่ไหวนะ ได้พ่ายแพ้ โอเคครับ ทุกคน ผมก็ไปเก็บเลเวลให้กับโปเกมอนมานะ เก็บมาเท่านี้นะ ก็ไม่ได้เก็บเยอะนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่สูสี เปล่าหรอก ผมขี้เกียจเอง <laughs> เออ เจ้าตัวนี้นะ ดาซีดเรา ตอนนี้สามารถใช้ท่า โกเบิล บาโจได้นะ <laughs> ใช่ไหม อ่านถูกปะ ไอ้ท่าล่างสุดอะที่มี พี พี ห้า ได้ท่าใหม่มานะ ตอนเก็บเวล แล้วก็ตัวนี้นะ เจ้า Kubfu Kubfu สามารถใช้ท่า ท่าสองนะ เป็นท่า โกเปอร์ คา คาเบซ่า <laughs> เออ ช่างมันนะ เนี่ย ได้มาสองท่าใหม่ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลย Battle Start นะ ภาษาอังกฤษก็จะไม่รอดแล้ว มาเจอภาษาสเปนอีก Tackle ทาปลาดาว ปลาดาว โอเค อืม ต่อไปเป็นปิกาจู โกครับฟู ใช้ท่าใหม่เลยนะ ติดชานะครับฟู ไฟพัน โอ้ยล่วงว่ะ มาดาซิด ท่าใหม่ เฮ้ยแรงอยู่ โอเค ปิกาจูล่วงไปนะ ไม่เปลี่ยนนะ ใช้ท่าใหม่เลยนะ โอ้ย ทีเดียวล่วงเลยอะ ของจริงนี่หว่าตัวนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะ ชนะได้ละ เฮ้ย ท่าใหม่มันแรงอยู่นะ ท่าพุ่งชน ใช่ไหม โอเค เอาไปแล้วก็กลับมานะ คู่แข่งเรา มันลืมให้ของเรา โอเค มันให้มาแล้วนะ มีมออินนะ ก็เป็นไอเทมเฟรมเช็คเคิลนะ เราจะมาฮิวก่อนรักษา thank you คุณจอย นี่ เดี๋ยวเราต้องมาลุยตรงนี้กันนะ นี่ ต้องมาลุยกับเทรนเนอร์ บนสะพานที่เยอะแยะ บนถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ นะ แต่ว่าผมจะยังไม่ลุยใน part นี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามาลุยกันใน part หน้านะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ